มาทบทวนเรื่องเกี่ยวกับหลักภาษากันบ้างนะคะสำหรับเรื่องนี้เรื่องเสียงในภาษาไทยนั่นเองค่ะไปดูกันเลย สำหรับเสียงในภาษาไทยนะคะประกอบด้วยเสียง3ประเภทด้วยกันทำไมถึงแบ่งเป็น3ประเภทเพราะว่าเขาแบ่งตามลักษณะการออกเสียงออกมาจากแหล่งกำเนิดเสียงในร่างกายของเรานะคะเริ่มที่เสียงแรกเสียงสระเสียงที่2คือเสียงพยัญชนะและเสียงที่3คือเสียงวรรณยุกต์นะคะเสียงสระคืออะไรก็คือเสียงที่เปล่งออกมานะคะจากแหล่งกำเนิดเสียงในร่างกายของเราโดยที่ไม่มีอวัยวะอะไรในปากไปสกัดกั้นเขาเลยนั่นก็คือเสียงสระนะคะซึ่งเสียงสระมีอยู่21เสียงด้วยกันนะคะนอกจากนี้เสียงสระยังเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเสียงแท้นะคะอย่างที่ครูบอกไปว่าไม่มีอะไรมาสกัดกั้นเลยออกมาเป็นเสียงแท้ๆเลยเขาก็เลยเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเสียงแท้นั่นเองนะคะเสียงสระนะคะจะแบ่งเป็นสระเดี่ยว18เสียงและสระประสมอีก3เสียงจึงรวมกันเป็น21เสียงนั่นเอง นะคะอันนี้ก็เป็นคำอธิบายของเสียงสระนั่นเองเป็นเสียงที่เปล่งออกจากลำคอโดยไม่ถูกสกัดกั้น นะคะ มาดูที่ประเภทแรกนะคะสระเดี่ยว18เสียงแบ่งได้ดังนี้โดยจะแบ่งเป็นสระเสียงสั้น9เสียงและสระเสียงยาว9เสียงเป็นคู่กันพอดีเลยนะคะ9บวก9ก็เป็น18นะคะสระสั้น9เสียงได้แก่อะไรบ้างสระอะ สระอิ สระอึ สระอุ สระเอะ สระแอะ สระโอ สระอ และสระเอนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสระเสียงยาวก็คือสระที่คู่กันนะคะโดยออกเสียงยาวมากกว่าสระเสียงสั้น ก็จะได้แก่สระอา สระ อีสระอือสระอูสระเอสระแอสระโอสระอและสุดท้ายสระเอนะคะเราก็จะออกเสียงคู่กันไปนะคะอะอาอิอีอึอืออุอูเอเอแอแอโอโอออและเอเอ18เสียงนะคะทีนี้สระประสม3เสียงมีอะไรบ้างก็ได้แก่สระเอียเอือและอัวหลักการจำนะคะก็คือครูได้ให้หลักการจำพวกเราไปแล้วให้จำว่าเมียเบื่อผัวเอียเอืออัวเมียเบื่อผัวนะคะเป็นยังไงคะจำได้มากขึ้นกว่าเดิมไหม ที่เรียกสระผสมเนื่องจากเป็นสระที่เกิดจากการผสมสระเดี่ยวรวมกัน2เสียงนะคะสระอีบวกสระอากลายเป็นสระเอีย ทำไมถึงกลายเป็นสระเอียเนื่องจาก e บวก r 2เสียงถ้าเราออกเสียงเร็วๆก็จะเป็น e r e r e r เพิ่มความเร็วขึ้นเป็น e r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  กลายเป็นสระเอียนั่นเองนะคะ อือบวก r นะคะอือบวก r กลายเป็นสระเอืออือ r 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 เอือนะคะส่วนสระอัวก็จะเป็นสระอูบวกสระอา กลายเป็นสระเอืออูอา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 นะคะเพราะฉะนั้นสระประสมทั้ง3เสียงเกิดจากการประสมสระเดี่ยว2เสียงรวมกันกลายเป็นสระประสมนะคะ สูตรการจำห้ามลืมเมียเบื่อผัว ค่ะทีนี้รูปสระในภาษาไทยมีจำนวนเท่ากับเสียงสระเลยนะคะรูปสระจะมีอยู่21รูปเราเรียกต่างๆกันออกไปซึ่งรูปสระเราก็จะนำไปผสมกันนะคะบางสระอาจจะมีรูปสระผสมกัน2รูปบางสระมีรูปผสมกัน3รูปเดี๋ยวเราไปดูว่าแต่ละรูปเรียกว่าอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นตัวแรก เรียกว่าวิสัญชนีที่เราเรียกสระอะนั่นแหละนะคะ ที่หน้าตาเหมือนสระอาก็คือเรียกว่าลากข้าง นะคะสระอีก็คือพินอี ขนทองฟันหนู นฤคหิตหรือหยาดน้ำค้างสระอุก็เป็นตีนเหยียดสระอูตีนคู ไม้หน้า ไม้หันอากาศไม้ไต่คูไม้โอ เราลองจินตนาการว่ามีสระอะไรบ้างที่ผสมด้วยกันหลายๆรูป อย่างเช่นสระเอานะคะครูยกตัวอย่างสระเอา ก็จะเป็นสระอะไรบวกอะไรคะ จะกลายเป็นสระ ไม้หน้าบวกลากข้างนะคะนี่คือไม้หน้าและด้านหลังก็คือลากข้างกลายเป็นสระเอานั่นเองนะคะต่อไป สระไอไม้ม้วนเรามีชื่อเรียกว่าไม้ม้วนไม้มาลายตัวรึตัวรือตัวลึตัวลือตัวอตัวยอและตัววอ นะคะทีนี้เสียงสระจบแล้วไปดูเสียงที่สองกันบ้างนะคะได้แก่เสียงพยัญชนะเสียงพยัญชนะก็คือเสียงที่เปล่งออกมาเหมือนเสียงสระนั่นแหละแต่มีอวัยวะภายในปากมาสกัดกั้นไว้ทำให้เกิดเป็นเสียงพยัญชนะต่างๆที่แตกต่างกัน ซึ่งพยัญชนะไทยเนี่ยมีอยู่44รูปกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะแต่มีแค่21เสียงเนื่องจากว่าบางตัวก็ออกเสียงเดียวกัน นะคะออกเสียงซ้ำกัน เรามาเริ่มที่พยัญชนะเดี่ยวนะคะ พยัญชนะต้นเดี่ยวก่อน อยู่ด้านหน้าเขาจะเรียกว่าพยัญชนะต้นนะคะ พยัญชนะต้นเดี่ยวคือพยัญชนะที่ออกเสียงเสียงเดียว ไม่มีเสียงไหนมาควบเลยนะคะ ถ้าเรามีสัญลักษณ์ของเสียงแบบนี้นะคะ มีสัญลักษณ์ทับกำกับด้านหน้าและด้านหลังตัวพยัญชนะแบบนี้เราจะไม่ออกเสียงกอไก่และ แต่มันจะเป็นเสียงเกอะนะคะ ถ้าเป็นตัวสัญลักษณ์แบบนี้ก็ออกเสียงเกอะถ้าเป็นคอควายก็เป็นเสียงเขอะนะคะ ถ้าเป็นงองูก็จะเป็นเสียงเงอะนั่นเองมาดูว่าแต่ละสัญลักษณ์เสียงมีตัวอักษรอะไรบ้างนะคะเสียงเกอะอันแรกก็จะเป็น กอไก่ตัวเดียวนะคะ ไม่มีตัวอื่นที่ออกเสียงเกอะเหมือนกับกอไก่ ส่วนเสียงเขอะมีตัวอะไรบ้าง มี 5 ตัวเลยนะคะ มีขอไข่ ขอขวด คอคน คอควาย คอระฆัง สังเกตว่าออกเสียงเขอะหมดเลย ขอเขอะขอเขอะคอเขอะคอเขอะคอเขอะนะคะ เพราะฉะนั้น 5 ตัวนี้ทุกตัวออกเสียงเขอะนะคะ ส่วนตัวต่อไปเสียงเหงอะก็จะมีงองูนะคะเสียงเจอจอจาน เสียงเฉอะได้แก่ชอช้างชอชิงชอเชอ เสียงเหยอะได้แก่ยอยักษ์ยอผู้หญิงซอมีสองตัวยอยักษ์และยอผู้หญิงนะคะ เสียงเสอะมีหลายตัวเลยซอโซ่สอสาลาสอฤษีสอเสือ เสียงเถอะเช่นกันนะคะ มีถึง 6 ตัว ถอฐาน ทอผู้เฒ่า ถอถุง ทอทหาร ทอธงนักเรียนสังเกตว่าแต่ละตัวนะคะ แต่ละสัญลักษณ์เสียง ถ้ารูปพยัญชนะเนี่ยออกเสียงสูงหรือต่ำก็เป็นเสียงเดียวกันหมด อย่างเช่นตัวนี้ยกตัวอย่างง่ายๆ ถอทอถอทอโทไม่ว่าจะเป็นถอหรือทอก็ออกเสียงอะไรคะ เถอะหมดเลยนะคะที่เหลือก็จะเป็นพยัญชนะที่ออกเสียงตามนี้นะเสียงเบอะก็จะเป็นบอใบไม้ เสียงเดอะก็ดอชดาและดอเด็ก เสียงเตอะก็ตอประตักและตอเต่า เสียงเปอะมีปอปลาตัวเดียวนะคะ เสียงเพอมีผอพอพอ เสียงเฟอมีฝอและฟอนะคะ เสียงเหมอคือมอ เสียงเหนอคือ นอและนอนะคะ นอหนูนอเนน เสียงเหลอคือลอและลอทั้งสองตัว เสียงเหวอวอแหวน เสียงเหอะหอหีบฮอนกฮูก ส่วนเสียงเอะก็ออ่างตัวเดียวเนาะ ทีนี้เสียงในพยัญชนะในภาษาไทยนะคะจะแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือพยัญชนะต้นและพยัญชนะท้ายนะคะต้นก็คืออยู่ด้านหน้าท้ายก็คืออยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นพยัญชนะท้ายก็คืออันเดียวกันกับตัวสะกดนะคะอยู่หลังสุดเลยนะคะ ตัวสะกด พยัญชนะต้นคืออะไรนะคะสามารถแบ่งได้เป็นต้นเดี่ยวและต้นคู่ต้นเดี่ยวคืออยู่ตัวเดียวออกเสียงเดียวส่วนต้นคู่คือมีตัวอื่นมาอยู่รวมด้วยนะคะพยัญชนะต้นเดี่ยวคือพยัญชนะที่ออกเสียงเดียวได้แก่ 1. อักษรตัวเดียวรูปตัวเดียวออกเสียงเดียวเช่น ชอบออกเสียงเป็นเฉนะคะเสียงเดียวบางออกเสียงว่าเบตัวเดียว มองออกเสียงเมตัวเดียว นะคะ แบบที่สองที่เป็นพยัญชนะต้นเดียวออกเสียงเดียวนะคะบางทีมันมีอยู่รวมกันอยู่2ตัวแต่มันออกแค่เสียงเดียวเราก็ถือว่ามันเป็นพยัญชนะต้นเดียวนะคะมอกมีหอหีบกับมอม้าแต่เราออกเสียงแค่มอม้าออกเสียงเมนะคะเราไม่ออกเสียงว่าห้าหมอกไม่พร้อมกันแบบนี้ออกแค่เสียงเดียวก็คือเสียงเม นะคะอยากเห็นไหมว่ามีออ่างและยอยักษ์รวมกันอยู่แต่เราออกเสียงเดียวเป็นเสียงเยอะนะคะอยากเยอะ แหวน หอวอแต่ออกเสียงเดียวคือเสียงเว หลานหอหีบและลอลิงอยู่ด้วยกันออกเสียงเลอะตัวเดียวนะคะหมวกหอมอเหมือนกันแต่ออกเสียงเหมอนั่นเอง ทีนี้อักษรควบไม่แท้นะคะชื่อมันคืออักษรควบก็จริงแต่ว่า อยู่ด้วยกันแต่เราออกเสียงแค่เสียงเดียวอย่าลืมนะคะคอนเซปต์ของพยัญชนะต้นเดี่ยวคือออกเสียงเดียวคำว่าเดียวคืออยู่เดียวเดียวตัวเดียวนะคะ มีรูปสองตัวแต่ออกเสียงเดียวเหมือนกับอักษรนำเมื่อตะกี้เลยนะคะไม่ออกเสียงรอเรือ เช่น จริงมีจอจานและรอเรือแต่ออกเสียงแค่เจจริง เราจะไม่อ่านว่าจริงถูกต้องไหมคะ สร้อยรูปมีสอเสือรอเรือแต่ออกเสียงเสสร้อยเสตัวเดียว นะคะทรายก็เหมือนกันทอทหารรอเรือแต่ออกเสียงสอโซ่นะคะทราบ ทอทหารรอเรือควบกันแต่ออกเสียงแค่เสียงเดียวคือสอโซ่ นั่นเองทีนี้มาดูพยัญชนะต้นคู่บ้างพยัญชนะต้นคู่นะคะจะประกอบไปด้วย พยัญชนะควบกล้ำแท้และพยัญชนะผสม คือจะไม่เหมือนพยัญชนะต้นเดี่ยวเมื่อกี้แล้วเดี่ยวคือจะอยู่ด้วยกันหลายตัวแต่ออกเสียงเดี่ยวเดี่ยวเสียงเดียวนะคะแต่พยัญชนะคู่ต้นคู่จะออกเสียงพร้อมกันสองเสียงนะคะเรามาดูในตาราง รอ ลอ และวอจะต้องไปคู่กับพยัญชนะในภาษาไทยตัวอื่น แล้วออกเสียงพร้อมกันนะคะ ได้แก่ กอไก่รวมกับรอเรือก็เป็นกรอออกเสียงเป็นกรอนะคะกอไก่รวมกับลอลิงออกเสียงเป็น กลอ กอไก่รวมกับวอเบือ กอไก่รวมกับวอแหวนก็ออกเสียงเป็นวอนะคะวอ กราบ กลบ นะคะ กวาด ตัวอื่นก็เหมือนกันอย่างเช่นขอไข่และคอควายขอรอเป็นขรอ ขอลอเป็นขลอ ขอวอเป็นหวอนะคะมาดูว่าเขียนว่าอะไรได้บ้าง ขม นะคะ เขลา ขอวอก็จะเป็นแขวนนะคะส่วนคอคอก็เหมือนกันนะคะแค่ออกเสียงคอครามคลอดขวิด นะตัวอื่นก็ประสมออกมาได้แบบนี้นะคะอย่าลืมว่าคอนเซปต์ของเขาก็คือการออกเสียงควบกันนะคะไม่ได้ออกเสียงตัวเดียว ทีนี้มาดูพยัญชนะท้ายบ้างพยัญชนะท้ายนะคะพยัญชนะท้าย หรือเสียงตัวสะกดในภาษาไทยมี8เสียงหรือ8มาตราได้นั่นเองนะคะถ้าพยัญชนะท้ายเป็นเสียงเกิดมันก็คือแม่กกนั่นเองนะคะแม่กกคำก็อย่างเช่นปากโชคนะคะถ้าเป็นเสียงเดอะลงท้ายด้วยเสียงเดอะก็คือแม่กดนะคะแม่กด บวชบาท เสียงเบอะก็คือแม่กบนะคะแม่กบได้แก่คำว่ารูปคำว่าโลกนะคะ เสียงเนอะมีตัวอะไรบ้างอย่างเช่นการกับคุณนะคะเสียงเมอ เริ่มเสริมเสียงเยอะ เผยเลยเสียงเวอสาวแววและเสียงเหงอะสงแล้วก็วง นะคะสรุป เสียงพยัญชนะไทยนะคะมีเสียงพยัญชนะต้น และเสียงพยัญชนะท้ายพยัญชนะต้นก็แบ่งเป็นต้นเดี่ยวและต้นคู่นะคะต้นเดี่ยวก็ได้แก่อักษรตัวเดียวอักษรนำอักษรควบไม่แท้ต้นคู่ก็ได้แก่อักษรควบแท้ตรพรพลพวออกเสียงพร้อมกันนะคะ ส่วนพยัญชนะท้ายมีทั้งหมด8แม่คือ กงกลกลมเกยเกลกกกดกบหรือที่ครูเคยพาท่องว่ากบฏนมยวงนะคะกบฏนมยวง อ่ะมาที่เสียงสุดท้ายของเสียงในภาษาไทยนะคะทบทวนหน่อย เสียงในภาษาไทยมีทั้งหมด 3 ชนิดได้แก่เสียงสระ เสียงพยัญชนะ สุดท้ายก็คือเสียงวรรณยุกต์นะคะ เสียงวรรณยุกต์เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า เสียงดนตรีนะคะ เพราะมันมีการไล่โน้ตไล่คีย์เหมือนกับเสียงดนตรีนะคะ เสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยมีอยู่ 5 เสียง 5 เสียงนี้ได้แก่อะไรบ้าง ได้แก่สามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานะคะ เสียงสามัญรูปไม่มีนะคะ เสียงเอกก็คือไม้เอก เสียงโทก็คือไม้โท เสียงตรีคือไม้ตรี และเสียงจัตวาก็คือใส่ไม้จัตวานะคะ เพราะฉะนั้นภาษาไทยมีวรรณยุกต์ในภาษาไทยมี 5 เสียง 4 รูปนะไตรยางศ์ไตรยางศ์ไม่ยากเราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ ไตรยางศ์คืออักษรสามหมู่นะคะ มีประโยชน์ในการผันเสียงตามเสียงวรรณยุกต์นั่นเอง อักษรกลางคือไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง อักษรสูง ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน อักษรต่ำก็แบ่งเป็นต่ำคู่และต่ำเดี่ยวนะคะ อักษรต่ำคู่ได้แก่พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ ส่วนอักษรต่ำเดี่ยว งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก เชื่อว่านักเรียนน่าจะท่องได้ครบหมดแล้วนะคะ ทั้งหมดมีอยู่ 44 ตัว อักษรกลางมีอยู่ 9 ตัว อักษรสูง 11 ตัว และอักษรต่ำ 24 ตัว แบ่งเป็นต่ำคู่ 14 ตัว และต่ำเดี่ยว 10 ตัวนะคะมาดูการผันวรรณยุกต์บ้าง การผันวรรณยุกต์นะคะ เขาจะแบ่งตามอักษรหมู่ต่างๆ อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ อักษรกลางนะคะ สังเกตว่าผันได้ครบทุกเสียงเลย ปาป่าป้าป้าป๋า อักษรสูงนะคะ สามัญไม่มี เริ่มที่ไม้เอก เสียงเอกนะคะ ขา ค่า แล้วก็ขาผันได้3เสียงนะคะ อักษรต่ำผันได้กี่เสียงมาดู คา ค่า และขานะคะ ผันได้3เสียง เบื้องต้น ทีนี้ถ้าเป็นคำตาย คำตายอักษรกลาง ผันได้3เสียง 4เสียงนะคะ คำตายอักษรสูงผันได้2เสียง คำตายอักษรต่ำยังแบ่งเป็นสระเสียงสั้นและสระเสียงยาว ผันได้สระเสียงสั้นผันได้3เสียงนะคะ และสระเสียงยาวผันได้3เสียงเช่นกัน นักเรียนก็สามารถไปทบทวนได้นะคะ ทีนี้มาดูคำเป็นและคำตายบ้าง คำเป็นคำตายเราแยกแบบไหนนะคะ ลักษณะการพิจารณาคำเป็น คำเป็นคือคำที่สะกดด้วยนมยวงนะคะ นมยวงคืออะไร คือมาตราตัวสะกดแม่กลกลมเกยเกลและกง อะไรที่สะกดด้วยมาตรานี้ไม่ว่าจะเป็น สระเสียงสั้นหรือเสียงยาวเป็นคำเป็นหมดเลยนะคะ แต่ถ้าคำไหนที่เป็นสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกดจะเป็นคำเป็น เช่นใคร่ใหญ่เขาเสือ ถ้าแม่นมยวงก็จะมีคำว่าสาว มอง การ ท้าย ลม นะคะ สังเกตว่าลม คือสระเสียงสั้นนะคะ แต่ว่าผสมด้วยแม่กลมใช่ไหมมันอยู่ในยมยวงนมยวงก็เป็น คำเป็นนะคะ ส่วนคำตายหลักการพิจารณาก็จะตรงข้ามกับคำเป็นนะคะคำตายคือสะกดด้วยพยัญชนะท้ายทั้ง3มาตราคือแม่กบฏได้แก่แม่กบกบและกด นะคะ3ตัวนี้มาตราแม่กบฏเช่นมดบาทบาป แต่ถ้าไม่มีตัวสะกดเลยก็จะต้องเป็นสระเสียงสั้นเท่านั้นอย่างเช่นเกาะกะทิมะระนะคะ สรุป คำเป็นมีตัวสะกดนมยวง แล้วก็ ถ้าไม่มีตัวสะกดต้องเป็นสระเสียงยาวส่วนคำตายมีตัวสะกดแม่ กบฏนะคะแต่ถ้าไม่มีตัวสะกดต้องเป็นสระเสียงสั้นเท่านั้น ก็จบแล้วนะคะสำหรับ หลักภาษาเรื่องเสียงในภาษาในวันนี้นะคะนักเรียนก็ไปทบทวนเพิ่มเติมนะคะ